คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูแนวทางจากแอดรัชนกมีโชคกันครับสำหรับใครตามหาอยู่ชุดขนมไทย ที่แอดรัชนกมีโชค ให้ได้แก่10ล่างไทย คือเลข 8 เด่นมาก และเลขดับ 9 ชนกับเด่น แต่เลขชนเด่น และยังมีหน่วยล่างไทย ด้วยยอนะครับ ได้แก่เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 มาดูชนจับคู่ 10 หน่วยล่างกันครับ ได้แก่ 8 2 8 3 8 4 8 5 และ 9 2 9 3 9 4 9 5 มาลุ้นกัน ครับในงวด 16 พฤศจิกายนนี้ มาดูเพื่อเป็นแนวทางกันครับสำหรับแอดอินซีเท่าชุด 3 ตัวบน ได้แก่ 2 5 6 2 6 6 2 6 7 และ 4 7 8 4 8 8 4 9 8 มาลุ้นครับ มาแล้วครับแนวทางสำหรับกับแอดเศรษฐางวดที่ 16 พฤศจิกายนนี้แอดเศรษฐาให้เลขเด่นมาคือเลข 2 นะครับ และยังมีชุด 2 ตัวอีกด้วยได้แก่ 2521 2420 และ 285150581408 และยังระบุตัวเน้นมาด้วยนะครับที่ขีดเส้นใต้คือ 251408 ชุดนี้เล่นได้ทั้งไทยออมสินธกสนะครับแอดเศรษฐาระบุไว้ด้วยนะครับ ลงณวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ไม่ได้ลงหลังหวยออกนะครับประมาณนั้น มาลุ้นกันครับงวดที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ